รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม พี่น้องเอ้ย ตื่นมาตั้งแต่เช้าพร้อมเสียงไก่ดอกขันกก จกเอาข้าวเหนียวใส่กระติบย่างลงเฮือนได้ ไล่ต้อนควายออกจากคอกพาไปเลี้ยงนำกลางทุ่ง สองสามโมงผูกไว้ให้เล็มหญ้าตามไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ วิถีมาแต่เก่ากี้ครั้งก่อนคราวหลัง อีสานยังมีมนต์คนบ่ไลไปไกลบ้าน เป็นวันวานแต่คราวพู้นเราเคยได้เห็นผ่านเด้อพี่น้อง งัวควายเคยเต็มบ้านแต่มื้อนี้หากบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้มาพ้อกับพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับหลังจากห่างหายไปโดนเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดหนักนะครับพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่ได้ออกไปพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเบิ่งควายทางใดแต่ว่ามื้อนี้พอดีอ่าฮู้จักกับพ่อเราผู้หนึงนะครับเราอยากขายควายมื้อนี้ก็ถือว่ามาเปิดราคาควายหน้าคอกพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายกันครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม อ่ารบกวนยามมาทวีนะครับแนะนำตัวนะครับพ่อว่าซื้อว่า
ครับผมครับผมครับ พอวีครับผม
พอวี่บุญเสริมครับผมมื้อนี้เราสิเปิดราคาควายหน้าคอกนะครับมื้อนี้อยู่ที่บ้าน
พอวีบุญเสริม เราเกียนหัก
อ่าเหล่าเกียนหักตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ่บ่แม่นควายงามพี่น้อง ถือว่าเป็นเป็นควายอ่าสายพัฒนานะครับบ่ต้องสืบว่าเป็นควายงามเป็นสายใดเป็นลูกผู้ใดมาจังใดครับเราก่อมาแต่ไสก็คือบ่ต้องสืบเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นควายสายพัฒนา ช่วงนี้มันโควิดหลายพี่น้องหันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะครับก็สั่นเพิ่นสิว่าดูทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพ่อลีอยู่ ถูกบ่มีงัวควายอยู่คอกสิทนได้จังใดว่าซั่นพี่น้องครับ อันนี้ควายอ่าตัวนี้เป็นลูกลูกโตที่ใดครับพ่อพี่ครับเนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ลูกโตที่สองครับผมแล้วบัดที่นี่สถานะตอนนี้ท้องบ่ท้องครับ
ท้องครับ
ตอนนี้มีท้องครับผมทับกับพออ่า ใช่บ้านบ่ครับพอบ้านๆไว้นะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับ
พอชาวบ้านโตรัด
ผมประมาณ
ประมาณห้าเดือนกว่า
ประมาณห้าเดือนกว่าครับผม ครับราคาที่พอวี่เปิดไว้คือ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองโทรมามาซื้อมาหามาแวะครับผมมาติดต่อพอวี่เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผมมากินยาชุนชุนสูบน้ำใสๆน้ำพอวี่ อ่าเงินเท่าพี่น้องเงินถือว่าเงินทองนี่มันก็หายากกับให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ
ครับ
เอ่อเน้นโทรเรามาเบิ่งตัวจริงเพราะว่าเงินค้ำแก้วคือเขางัวปลาเพิ่นว่าถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ส้น เงินค้ำแก้วหาได้แต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้ก็บ่มันพี่น้องครับสนใจควายตัวนี้นะครับก็มาเบิ่งตัวจริงนะครับ ความสูงที่พ่อเลี้ยงภูเม็งวัดไว้เมื่อกี้นี่คือสูงร้อยสามสิบห้านะครับสามสิบห้าบวกอยู่พี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบห้าบวกแล้วก็ตอนนี้สถานะคือท้องนะครับแล้วก็มีลูกลูกเพิ่นส่งลูกงามๆพี่น้องครับลูกเป็นลูกตัวเมียครับผม ลูกได้จักปีครับพ่อพี่ครับ
ลูกได้ปีกว่า
ลูกได้ปีกว่าเป็นลูกตัวเมียพี่น้องครับ ลูกได้ปีกว่างามๆครับนี่ถือว่าทรงลูกเพราะว่าเป็นเป็นควายบ้านๆนะครับทับกับพอบ้านๆถือว่าทรงลูกได้ดีมากผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อสิขอเบอร์ไว้นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองโทรมานะครับผมสนใจราคาเพิ่นก็เปิดไว้บ่แพงครับสมน้ำสมเนื้อครับกับแม่ควายคู่นี้ครับผมเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับผม ถือว่าสมน้ำสมเนื้อราราคาเราก็บ่ได้ขายแพงขายแบบธรรมดาเอาเงินมาควายไปได้อพี่น้องเด้อครับสนใจก็ลองโทรมาครับรบกวนขอเบอร์โทรศัพท์พ่อพี่นะครับผม
ศูนย์แปดห้า
เบอร์ศูนย์แปดห้าครับผม
ศูนย์แปดห้าห้าแปดสอง
ศูนย์แปดห้าห้าแปดสอง
สามสองหกสอง
สามสองหกสองครับผมโทรได้ตลอดเนาะครับเนาะบ่ได้รับแต่ย่ำรับเท่านั้นแหละครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาลูกเป็นลูกตัวเมียอายุได้ปีกว่านะครับแม่นี่ก็ตอนนี้คือท้องนะครับท้องได้ประมาณห้าเดือนแล้วก็มีลูกติดมานำซื้อซื้อตอนนี้คือซื้อซื้อสองได้สามนะครับเนาะโคมนี่ซื้อสองได้สามครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาพี่น้องครับเบอร์ตามที่ให้ไปนะครับซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าใครเอาเมียไม่ได้ลูกความจังสิได้ซอยงานเขาว่าผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาพี่น้องครับควายตัวนี้ถือว่า อ่าราคาสมน้ำสมเนื้อครับผมราคาเกษตรกรสามารถจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าบ่แม่นควายงามสำหรับผู้ที่หาควายงามอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ามื้อนี้ถือว่าเอาควายสายพัฒนามาให้พี่น้องเฮาผู้ใดสนใจทีนี้โควิดมาอยากมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮาครับผม ราคาเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าราคาสามารถต่อรองได้ครับผมตอนนี้ท้องได้ห้าเดือนแล้วก็มีลูกลูกตัวเมียนะครับลูกได้ปีกว่านะครับผมผู้ใดสนใจก็ลอง มาซื้อมาหามาแวครับผมหลังจากแม่นี่หรือโคมนี่แล้วยังมีอีกนะครับเนาะ ครับผมอ่าเดี๋ยวให้เบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของพอบี้ครับอันนี้ตัวนี้ ก็เป็นควายเพศเมียนะครับเป็นควายสาวหน่อยนะครับเนาะ
ครับ ไว้ดาว
ควายสาวอายุได้ประมาณสองปีครับเพราะว่าแถวกำลังลนนะพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายงามถือว่า
สองปีเศษเศษ
ถือว่ากับสายพัฒนาพี่น้องแต่ว่ามันมันออกงามแข้งขาใหญ่นะครับผมแข้งขาใหญ่มีขวัญหาบเงินหาบทองพร้อมพี่น้องครับเบิ่งตัวนี้นาเอาไปดูแลนาเอาไปเลี้ยงนะครับคือกันนะครับผมตัวที่ครูผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้ออันนี้ก็ที่สมน้ำสมเนื้อเพราะว่าพอวี่เราบ่ได้ขายแพงขายให้พี่น้องเกษตรกรเฮาสามารถจับต้องได้นะครับเนาะครับผมตัวนี้หลังจากที่วัดไว้แล้วสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบกว่าพี่น้องครับสามสิบสาม สามสิบสี่บวกครับผมตัวนี้ครับผมเป็นควายเพศเมียได้สองปีกว่านะครับผม อ่ายังบ่ทันนะครับเนาะครับตอนนี้เนาะ
ยังท่านได้ทับ
ยังบ่ทันท่านท่านอ่ายังท่านบ่ทับครับผมสถานะตอนนี้ก็คือท้องว่างครับผมเป็นควายแม่สาวอยู่นะครับผม บัดที่นี่ตอนนี้พอพี่เปิดไว้หลายไปนะครับ
ห้าหมื่นห้าครับ
เปิดไว้หาหมื่นหาพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับเปิดไว้หาหมื่นหานะครับผมเบิ้งแข้งขาแข้งขาใหญ่พี่น้องแข้งขาหนาสวยเขาเปิดครับผม คันเพิ่นว่าอ่าอัตลักษณ์ของควายไทยบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเข่าสันหลังปลาบูหูใบตองซาดอันนี้คือควายงามเนาะพ่อพี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าควายตัวนี้เป็นควายบ้านๆควายสายพัฒนาแต่ว่าอัตลักษณ์มากเกือบครบก็ถือว่าเป็นควายตัวหนึ่งที่ว่าสมบูรณ์แบบนะครับผม
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ถือว่าน่าเอาไปพัฒนาน่าเอาไปเลี้ยงนะครับราคากับราคาสามารถจับต้องได้ครับผมอ่ารบกวนขอเบอร์พ่อพี่อีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับศูนย์แปดห้าห้าแปดสอง
เบอร์ เบอร์ศูนย์แปดห้าห้าแปดสอง
สามสองหกสอง
สามสองหกสองครับผมเบิ้งไทยนะครับเบิ้งไทยก็ถือว่าไทยงามครับเป็นควายตัวเมียเบิ้งแข้งขาแต่ว่าลักษณะที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ้งแล้วพี่น้องผมว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งว่าอ่าอาจสิมีมูลามาแจมจังหน่อยบ่ครับ
ครับผม มีส่วนนิดน้อย
เพราะว่าเพราะว่าเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งลักษณะท่าทางแล้วพี่น้องครับก็น่าเอาไปพัฒนาราคากับบ่แพงครับผมราคาก็ถือว่าสามารถจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหา ควายแม่สาวหรืออยากได้เป็นโคมเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลก็โทรลองโทรมาหาพ่อวี่นะครับอยู่บ้านเหล่าเกียนหักอำเภอเมือง ตำบลบ้านทมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของอำเภอเฮานะครับ หลังจากผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วครับสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวครับ เพิ่นว่าบ่ต้องไปแลนน้ำควายงามๆเนาะครับเนาะผู้ใดมีหน่อยก็คือพัฒนาไปตามหน่อยก็สั่นเพิ่นสิว่าเด้ออย่าไปเก็บดอกบานบ้านผู้อื่นมาเชยชมขอให้เจ้าเก็บ
ครับผม
เอ่อ ให้คอยง่อยซ่านเก็บดอกกระเจียวเขี้ยมหัวเพิ่นว่าก็สั่นก็คือเอาของเจ้าของไปพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปพัฒนาต่อดูแลไปนะครับผมสักมือหนึ่งเฮาก็สิมีควายงามๆคือเพิ่นเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายแม่สาวที่ว่าสมบูรณ์แบบลักษณะขวัญก็ถือว่าขวัญถูกต้องนะครับตามอัตลักษณ์ของควายไทยบ่มีตำหนิตำหนิแต่ว่าบ่เป็นครับตอนนี้
แมนครับผมตำนี้แล้วว่าผม
ตำหนิแล้วว่าตำหนิแต่ว่าบ่เป็นถือว่าเป็นควายที่น่าไปพัฒนาได้พี่น้องเด้อเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งแล้วก็ถือว่าสันหลังกับหลังปลาบูพี่น้องครับ เบิ่งเงาหางเงาหางไงนะครับเด้อผู้ใดเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองขอนแก่นผู้ใดสิได้ขึ้นค่าท้ายบายแส่ใส่หลังก็ลองโทรมามาหามาซื้อมาขายมาแวนะครับผม เอาราคาที่เปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อคือหาหมื่นหานะครับเนาะ
ครับหาหมื่นห้าเจ็ดราคา
ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาแวเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เอาเบิด
ครับผม เพิ่นว่าไก่ค่อยไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวนเพิ่นว่าไก่ค่อยไก่ตัวม้วนมือเฮือนกับเราส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนมันสิอยู่ต่างบ้านความเบาจะห่างกันเด้อพี่น้องเด้อก็ลองโทรมาครับผมสนใจแม่ใดอยากได้เป็นคมซื้อสองได้สามก็มาเลือกเอานะครับผมอยากเอาแม่สาวก็มาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาสั่นละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อพี่หลายๆครับผมที่ให้มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมผู้ใดสนใจก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับผม ก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวนะครับถึงว่าเป็นควายที่สายพัฒนาตัวหนึ่งก็ถือว่าส่งลูกนะครับผมโคมหนึ่งเราซื้อหนึ่งซื้อสองได้สามครับซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมเพิ่นว่า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายแม่สาวที่เราเปิดไว้ก็คือหาสิบหาราคาก็สามารถจับต้องได้ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับผมเอาไปพัฒนา สำหรับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้มัก ก็ให้กดไลค์กันว่าใช่ก็ให้กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองครับผม แล้วก็เพิ่นว่าไว้ เงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามได้ก็ไรส้นพี่น้องคันเป็นเงินของเฮาอยากได้ตัวใดแม่ใดก็มาลองมาจับเอาครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งกันผู้ใดคิดอยากเลี้ยงควายนะครับคันเลี้ยงควายดอนก็ให้เป็นควายเขาค่ำคันเลี้ยงควายดำก็เป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้านสองล้านเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม